ไปครับพี่น้องเก็บเบ็ดกันครับ ฝนมาแล้วพี่น้องฟ้าเหลื่อมมามึบมึบมาแล้ว ไปครับหมานบ่หมานเช้านี้ ลุ้นนำกันเนาะพี่น้องเนาะกับเบ็ดกบครับผม เบ็ดกบเบ็ดหลักสูตรโบราณประยุกต์เฮา ไปครับพี่น้อง ผมสิถ่ายเบิ่งเป็นบางช่วงบางตอนเด้อ ฟ้าวอยู่ครับมื้อนี้ เช้านี้ เก็บแต่เทิงๆขึ้นไปก่อน เพราะว่าเช้ามาก็จะเอาควายเอางัวลงมา บ่ถืกครับหลังแรก ยืดๆยืดๆอีกแล้วพี่น้อง <laughs> หลังเดียวครับ เมื่อคืนนี้ได้สองครับพี่น้อง อ้าว ยืนตรงเคารพธงชาติถ่าแล้วพี่น้อง นี่ครับเช้านี้ครับ ยังเหมือนเดิมครับผม นี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับ นี่ นี่แหละครับ ลักษณะการถืกครับ แฮงเต้นเท่าใดแฮงดีครับ เชือกเพิ่นก็สิยันยันยันขึ้นมาปั่นอยู่จั่งซี้ครับ ก็สิยืนตรงเคารพธงชาติครับผม ระวังแต่งูเท่านั้นนะครับ ครับพี่น้อง เช้านี้ก็ถือว่ามาตรฐานคือเก่าครับพี่น้อง หลังนี่ หลังน้ำไหลนี่ครับ หมายเฮาครับผม ครับ เก็บก่อนครับผม แต้มแรกแหกหมานครับสำหรับเช้านี้ ไปพี่น้อง ฝนตกผ่าอีกแล้วครับเมื่อคืนนี้ เอ้าพี่น้อง แต้มสองครับ ขนาดฝนตกผ่าครับผม นี่แหละครับ การใส่นำคันคูนาครับ นำท่งนำนานี่ครับ นี่ครับพี่น้อง เช้านี้ยังเหมือนเดิมครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่พี่น้อง ยืนตรงเคารพธงชาติถ่าเด้อครับ ไหนครับพี่น้อง มันหมานคือเก่าครับผม นี่ครับ ลักษณะกบถืกพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ยืนตรงเคารพธงชาติถ่าคือเก่าครับ ตัวพี่ๆ เด้อพี่น้องนี่ ปะโถ ยังเหมือนเดิมเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ใส่ที่ไม่รอดเด้อพี่น้องเด้อ นำจั่งซี้ นำคันคูนาสิ ที่ว่าผมใส่หลังแรกเด้อครับนี่ นี่ครับ เวลาถืกก็สิอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องนี่ เต้นได้กับของหลักคือเก่าครับ นี่ของก็สิยืนอยู่จั่งซี้ครับพี่น้อง ขนาดฝนตกผ่าเด้อพี่น้องนี่ ครับพี่น้อง ขอเก็บแต้มมันครับ เก็บเบ็ดแล้วแล้วครับพี่น้อง สรุปว่าน้ำมันก็ยังหลายอยู่ครับ น้ำนำท่งก็ยังล้นคันคูนาอยู่ครับ เทิงป่าก็น้ำใหม่ครับ เป็นเจือๆ มันบ่ทันได้เป็นแอ่งน้ำเก่า แบบที่ว่าฝนมามื้อหั้นนะครับ เฮาก็ยัง กบก็ยังออกหากินซะครับ หากินทั่วไปครับพี่น้อง มันบ่ได้อยู่เป็นบ่อน เมื่อคืนได้สี่ครับ เช้านี้ได้สองแต้มครับ ถือว่าบ่ขี้ฮ้ายเนาะพี่น้องเนาะ พอได้ป่นครับพี่น้อง นี่แหละครับ เสน่ห์ของการหาอยู่หากินได้แน่บ่ได้แน่ หมานแน่บ่หมานแน่ก็ปนกันไปเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็ถึงสิบ่ได้หลายก็ได้น้อยครับ นี่นะครับพี่น้อง กับบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาเฮา ยามเช้า สองแต้มครับ เช้านี้ เมื่อคืนนี้ได้สี่ ข้าวนาดำเลยครับ นี่ข้าวนาผมเองครับนี่ ขอบคุณครับ นี่บ้านผมครับนี่ บ้านผมตั้งอยู่กลางทุ่งครับ ตัดทางลงมา ผมมักบรรยากาศแบบนี้ครับ ซุมเอื้อยซุมอ้ายเพิ่นได้อยู่ในบ้าน ผมขอแม่ลงมาเฮ็ดอยู่กลางทุ่งกลางนาครับ มักบรรยากาศแบบนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศช่วงเช้าเนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่หมานปานใดก็ถือว่าชมบรรยากาศบ้านผมเนาะพี่น้องเนาะ อุบลราชธานีครับผม นี่แหละครับ ลาพี่ลาน้องไปกับบรรยากาศเช้าๆ ช่วงเช้านี่ แนมไปไสก็สว่างหัวใจครับพี่น้อง พุ้นครับ แสงสีทองกำลังขึ้นครับ บางหันฟ้าเหลื่อมแมบๆ แมบๆ มาฮ้องมา ผม สองแต้มครับ มีแต่แต้มงามๆ อยู่เด้พี่น้อง สำหรับเช้านี้เนาะครับเนาะ ได้สองแต้ม พอได้ป่น พอได้อ่อม พอได้แกง <laughs> ครับ พี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ที่เข้ามาติดตามช่องรีวิวชีวิตติดดินครับผม ขอบคุณทุกยอดวิวยอดซับ ยอดไลค์ครับผม เดี๋ยวก็ทยอยหมุนเวียนไปหากันเนาะพี่น้องเนาะ เฮาเข้าใจกันครับ พี่น้องสายนี่ครับผม ทักทายเยี่ยมยามถามข่าวครับผม เช้านี้ก็นี่ครับ เสียงนกออกหาอยู่หากินคือกันกับคนเฮานี่แหละครับ ลาพี่ลาน้องไปกับบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ เช้านี้ได้สองแต้มก็สิขังไปให้แม่ป่นครับ ป่นลวกผักแซ่บๆ แซ่บปานหยังดอกครับพี่น้อง ตอนนี้แนวอยู่แนวกินเฮาบ่อึดเด้ หน้าไฮ่หน้านาเนาะพี่น้องเนาะ หาหยังก็พอได้กินอยู่ครับ ครับ สำหรับเช้านี้ รีวิวชีวิตติดดิน ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอให้พี่น้องร่ำๆ รวยๆ เด้อ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงครับผม ไปครับ เช้านี้ครับผม